หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แบบฝึกหัด ห้าจุดสิบสอง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนตัวอย่างที่หนึ่ง แปด คูณจำนวนใดได้ แปดสิบ คำตอบคือ สิบ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง จำนวนใดคูณ เจ็ด ได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบ คำตอบคือ เก้าสิบ ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จำนวนใดคูณสองเท่ากับ สิบสี่ นะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะท่องสูตรคูณแม่สองค่ะ จากสูตรคูณแม่สองค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง คูณ เจ็ด ได้ สิบสี่ นะคะ ค่ะ ข้อที่สองค่ะ สาม คูณจำนวนใดได้เท่ากับ สามสิบหก นะคะ จากสูตรคูณแม่สามค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็น สามสิบ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบสาม สามสิบสอง เป็น สามสิบหก นะคะ สาม คูณ สิบสอง ได้ สามสิบหก ค่ะ ข้อสามค่ะ ห้า คูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ จากสูตรคูณแม่ห้าค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ จำนวนใดคูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบหก นะคะ จากสูตรคูณแม่ สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก ค่ะ สิบเอ็ด คูณ หก ได้ หกสิบหก ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เจ็ด คูณจำนวนใดนะคะ เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เนื่องจากข้อนี้ค่ะ เนื่องจากนะคะ เนื่องจาก เจ็ด คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบเก้า ค่ะ ท่องสูตรคูณแม่ เจ็ด นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้น เจ็ดคูณเจ็ดสิบเท่ากับ สี่สิบเก้าเติมศูนย์ต่อท้ายค่ะ อ่าคำตอบของเราคือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูแอมขออนุญาตนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราแอบคิดนะคะ อ่าขอตีกรอบไว้ให้ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ เก้าคูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากสูตรคูณแม่เก้าค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด ค่ะค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ค่ะ จำนวนใดคูณ ยี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ นะคะ อ่า โอเค สักครู่นะคะ อ่า โอเค ตรงนี้นะคะ เนื่องจากค่ะนักเรียน อ่า สองคูณสี่นะคะ เท่ากับแปด ดังนั้น ยี่สิบคูณสี่เท่ากับ แปดเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนะคะ คำตอบของเราคือ สี่ นั่นเองค่ะ ข้อที่แปดค่ะ หกคูณจำนวนใดเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ข้อนี้ท่องสูตรคูณจากสูตรคูณแม่หกนะคะ เนื่องจากหกคูณ อ่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด นะคะ หก แปด สี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้น หก คูณ แปดสิบ เท่ากับ สี่สิบแปด เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนะคะ ดังนั้น หก คูณ แปดสิบ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ คำตอบของเราก็คือ แปดสิบ นะคะ โอเค เดี๋ยวในข้อที่ เก้า และข้อที่สิบ คุณครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ